สวัสดีด้วยจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อันเบิ่งอัน <laughs> จักเสียงแต่ตัวเสียงเสียงเพลงเสียงพระสวดมนต์เนาะค่ะเนาะตอนเช้า ผสมกันนั้นคนก็เปิดเพลงแข่งกันเลยค่ะ เอ้ยก็ลองอัดเบิ่งถ้าถ้ามันเข้าเอ้ยก็ถ้ามันได้ยินชัดเอ้ยก็ลบเพลงเพราะมันเป็นช่วงๆเพราะเรือนเอื้อยมันเรือนบ้านเปิดเนาะค่ะมันเป็นบ้านสวน มันก็เลยเสียงที่อัน <coughs> ตึงๆต่างๆมันสิไปตามสายลมเนี่ยค่ะ เป็นบางช่วงมันก็สิแฮงขึ้น อืม อันนี้ก็วิถีอันบ้านนาเนาะค่ะเนาะ ความสุขของแต่ละครัวเรือน เสียงเพลงก็ทำให้มีอันพลังใจแม่นบ่ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา อ่ะ เอ้ยก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าอัน <coughs> มันดังหลายเราก็ปิดอันปิดไปว่างั้นเถอะปะอ่าเสียงคนไปไร่ไปนาเนาะค่ะเนาะ ไปส่งลูกไปโรงเรียนพร้อมเด้อค่ะ เที่ยวกันอยู่หมดมื้อ อันนี้มันก็เช้าแล้วว่างั้นเถอะ อันจักหน่อยก็โรงเรียนเข้าแล้วเนาะค่ะเนาะ โรงเรียนเข้าก็คนอยู่นำมันออกนอกอันตัวอำเภอก็ไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนว่างั้นเถอะปะ จักไปตลาด จักไปเตอไปเตอเนาะค่ะเนาะ การเดินทาง อืมอ่ะเอ้ยว่าเพลงมันดังโพดอันนี้ มันน่ะเข้าไปแล้วมันบ่ได้ยินกันเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อันม่วนๆค่ะคลิปนี้อัดม่วนๆกินกาแฟนำต่างกินกาแฟไปนำกันเนาะค่ะเนาะ อันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ